คาถามหาเสน่ห์เทพรำลึก ของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า คาถานี้เชื่อว่าวิเศษยิ่งนัก ใช้ได้ในทางด้าน เสน่ห์ เมตตา มหานิยมร้อยแปด จะปลุกเสกวัตถุสิ่งใด ก็สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ พระคาถามหาเสน่ห์เทพรำลึกนี้ ตั้งจิตให้มั่น แล้วภาวนาคาถาพร้อมกันนะครับ อักโขหะมัสสมิโลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะเตนะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นะชาลีติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมาพัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมามา เรโสมามา อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ อักโขหะมัสสมิโลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะเตนะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นะชาลีติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมาพัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมามา เรโสมามา อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ อักโขหะมัสสมิโลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะเตนะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นะชาลีติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมาพัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมามา เรโสมามา อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ อักโขหะมัสสมิโลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะเตนะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นะชาลีติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมาพัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมามา เรโสมามา อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ อักโขหะมัสสมิโลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะเตนะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นะชาลีติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมาพัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมามา เรโสมามา อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ